สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเรานะคะวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะ ก็คือพี่หมอนรเทพศรีประสิทธิ์หรือว่าพี่หมอโอมจาก Jin Wellness Siam Paragon นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันแบบลึกซึ้งเลยนะคะ ในเรื่องของฮอร์โมนกับหัวใจ เข้าใจฮอร์โมน เข้าใจตัวเองนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งโรแมนติกนิดๆแต่ทำให้คุณเนี่ยได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะ ซึ่งวันนี้ที่เชิญพี่หมอโอมมา เพราะว่าพี่หมอโอมเนี่ยเป็นผู้มีประสบการณ์นะคะ ทางด้านสุขภาพทางเพศชายนะคะ การบำบัดด้วยฮอร์โมนนะคะ แล้วก็การรักษาด้วยฮอร์โมนทางเพศชายของเรารวมไปถึงเรื่องของภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศทางเพศชายนะคะ การป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี แล้วก็โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เราเห็นหน้าพี่โอมครั้งแรกก็รู้สึกว่าพี่โอมเนี่ยหน้าแบบหน้าเด็กมากดูอ่อนวัยมาก แปลว่าจะต้องมีเคล็ดลับการดูแลฮอร์โมนของตัวเองแน่นอนมาบอกทุกคนใช่ไหมคะ
เอ่อจริงๆแล้วก็ มีคนทักบ่อยเหมือนกันนะครับว่าหน้าเด็กแต่ว่าก็
<laughs>
เราก็พยายามดูแลตัวเองนะครับนอกจากดูแลคนไข้แล้วเนี่ยเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับผมว่าพยายามใช้ชีวิตให้ไม่เครียดจนเกินไปครับผมใช่เป็นเคล็ดลับเลยครับที่สำคัญ
ครับ ค่ะพี่หมอก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยหลายคนเนี่ยสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนกับหัวใจ ฟังดูแบบโรแมนติกเหมือนเพลงรักเลย ก็เลยแบบว่าอยากถามอีกรอบนึงว่าฮอร์โมนเนี่ยคืออะไรคะแล้วมันเกี่ยวข้องกับหัวใจของเราอย่างไรคะพี่หมอ
โอเคครับผมก่อนอื่นก็เอ่อขอชี้แจงก่อนเนาะพอดีหัวใจในที่เนี้ยอาจจะไม่ใช่หัวใจแบบหัวใจของเราจริงๆที่มันเต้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 นสูบฉีดเลือดเอ่ออย่างนั้นนะนะครับผมแล้วก็อาจจะไม่ใช่หมายถึงความรักอย่างเดียวแต่หมายถึงแบบสุขภาพจิตโดยรวมของเราความรู้สึกนึกคิดต่างๆเนี่ยครับผมก็รวมเป็นหัวใจของเราได้เหมือนกันครับ
อ่า ครับ ฮอร์โมนมีส่วนสำคัญในการ ส่งสารไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย อยากให้พี่หมอแบบว่า
อืม
พูดประเด็นนี้สักหน่อยได้ไหมคะ
สมองเราเนี่ยจะมีวิธีส่งสารหลายๆวิธีนะครับผม
ครับ
อย่างเช่นตัวอย่างเช่นระบบประสาทเนี่ยเช่นสมองที่มีพวก เส้นประสาทไปตามไขสันหลังไปตามจุดต่างๆในร่างกายเนี่ยอันนี้ก็อยากให้ลองคิดภาพเป็นเหมือนว่าเป็นสายแลน
อื
ที่สมองต่อสายโดยตรงไปยังกล้ามเนื้อทุกๆมัดในร่างกายว่าเนี่ยเราจะต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้นะแล้วก็แบบ
ม ค่ะ
รวดเร็วมากได้ผลทันทีอ่ะกับอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มพวกสารสื่อประสาทหรือว่าฮอร์โมนกลุ่มนี้นี่จะช้าหน่อยจะเหมือนแบบ อาจจะเหมือน Wi-Fi หรือสัญญาณโทรศัพท์อย่างเงี้ยครับผมส่งทางไกลได้แต่ว่าข้อมูลมันอาจจะไม่ได้แบบปั๊บรวดเร็วทันใจได้เหมือนกับเอ่อเหมือนระบบประสาทนะครับ
อื ม อยากรู้ว่าฮอร์โมนเนี่ยครับมันมีหลายประเภทหลายชนิดใช่ไหมครับพี่หมอลองยกตัวอย่างเรื่องของประเภทฮอร์โมนได้ให้หน่อยได้ไหมครับ
โอ้ฮอร์โมนนี่ มีจริงมีมากกว่าห้าสิบชนิดนะครับผมแล้วก็จริงๆอันนี้คือแค่เฉพาะที่เราเจอแล้วนะที่เรายังไม่เจอเนี่ยเราเชื่อกันว่ามีอีกหลายเยอะมากๆเลยแล้วก็เอ่อฟังก์ชันของแต่ละตัวเนี่ยก็
ครับ ครับ อื ม
มากมายหลายแบบมากๆเลยแต่ว่าก็จะมีทั้งฮอร์โมนเพศฮอร์โมนที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดก็ก็เป็นฮอร์โมนเหมือนกันทุกอย่างก็เป็นฮอร์โมนหมดเลยแต่ที่เราอยากจะพูดถึงที่ผมค่อนข้างมีประสบการณ์แล้วกันนะครับก็จะเป็นก็จะเป็นกลุ่มฮอร์โมนเพศมากกว่าแล้วก็จะเป็น
ครับ อ่าค่ะ ครับ
ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของเพศชายนะครับผมฮอร์โมนเอสโตรเจนของเพศหญิงพวกนี้ก็จะเป็นฮอร์โมนหลักๆนะครับผม
อืม ครับ อืมงั้นเมื่อกี้พี่หมอเกริ่นมาแล้วเป็นฮอร์โมนเพศชายกับฮอร์โมนเพศหญิงอ่ะพี่หมอลองขยายความให้นิดนึงได้ไหมครับว่า ทั้งสองแบบเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วมันส่งผลต่อร่างกายเราอย่างไรบ้างครับพี่หมอ
อืมถ้าอย่างเป็นฮอร์โมนเอ่อเพศชายอย่างเงี้ยครับเทสโทสเตอโรนเนาะก็จะเป็นฮอร์โมนที่ช่วย
ครับ
เอ่อทำให้ ความเป็นชายอะครับผมพวกกล้ามเนื้อพวกเอ่อ
อืม
จริงๆเรื่องอารมณ์ร้อนก็ก็มีส่วนเหมือนกัน
อ่าครับ
แล้วก็เอ่อ พวกหนวดเคราอะไรอย่างนี้ก็มีก็มีส่วนจากฮอร์โมนเพศชายเหมือนกันถ้าขาดฮอร์โมนเพศชายไปเนี่ยบางคนก็อาจจะซึมเศร้าหรือว่าเอ่อไม่ค่อยอยากทำอะไรครับรู้สึกเหนื่อยไปทั้งวัน
อ่าครับ อื ม
ส่วนเพศหญิงเนี่ย ฮอร์โมนหลักๆที่ทุกคนจะรู้จักกันแล้วกันก็จะเป็นเอสโตรเจนแต่จริงๆเขาจะมีกลุ่มฮอร์โมนเพศตัวอื่นอยู่กับเขาด้วยนะครับผมที่มักจะทำงานด้วยกันเสมอๆซึ่งซึ่งตรงเนี้ยกลุ่มฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยที่จะควบคุมเรื่องมีผลกับเรื่องการตกไข่เรื่องประจำเดือนแล้วก็อารมณ์เพศหญิงเนี่ยก็ก็มีผลมากเหมือนกันแล้วช่วงแต่ละเดือนที่เขามีประจำเดือนเนี่ยอาจจะมีช่วงที่เอ่อฮอร์โมนบางคนอาจจะฮอร์โมนสมดุลไม่ค่อยปกติเท่าไหร่แล้วเขาอารมณ์ไม่ค่อยดีก็อันนี้ก็อย่าเพิ่งโทษคุณผู้หญิงเลยแล้วกันนะครับผมอาจจะเป็นเรื่องจากฮอร์โมนแล้วกัน
ครับ ค่ะ อืม ค่ะก็แปลว่าคือลูกหมากเนี่ยฮอร์โมนเพศชายน่าจะเยอะแน่นอนเพราะว่าหนวดเนี่ยขึ้นทุกวันค่ะพี่หมอคืออันนี้คือถือว่าเป็นอิทธิพลของฮอร์โมนด้วยไหมคะ
เป็นไปได้สูงเลยครับผม
อ่าแล้วเรื่องของเอสโตรเจนพี่หมอเมื่อกี้น่าสนใจมากประเด็นคืออยากรู้อันนี้ตัวหมากเองอยากรู้นะคะว่าแล้วเอสโตรเจนเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นฮอร์โมนที่มีอิทธิพลต่อเพศหญิงอยากรู้ว่ามันมีอิทธิพลต่อเพศชายด้วยไหมคะหรือว่าเพศอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆทั้งเพศชายทั้งเพศหญิงอะนะครับก็ได้รับผลจากฮอร์โมนทั้งคู่แหละทั้งสองอย่างแหละผู้หญิงก็มีเอสโตรเจนเหมือนกันผู้ชายเองก็มีเอสโตรเจนเหมือนกันแต่อาจจะต่างกันที่ปริมาณเนี่ยครับเอ่อผู้ชายอาจจะมีเอสโตรเจนน้อยกว่ามากๆหรือว่าร่างกายเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้งานมันขนาดนั้น
ครับ อ่า อื
หรือต่อให้มีก็จริงแต่ว่าเอ่ออาจจะใช้
มค่ะ
นิดหน่อยนะเทียบกับเพศหญิงที่ได้รับผลกระทบเยอะๆจากเอสโตรเจนเยอะๆครับแล้วก็เอ่อมีเขาเรียกว่าอะไรผลตอบรับผลตอบสนองต่างกันแล้วกันสำหรับฮอร์โมนแต่ละตัวครับ
ครับ งั้นก็แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางเพศชายและเพศหญิงของเราเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลจากฮอร์โมนเหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าเป็นประเภทไหนแล้วก็ปริมาณมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมครับพี่หมอ
ถูกต้องเลยครับลูกไม้ถูกต้องเลยอันนี้มันเป๊ะเลย
เลิศเลยค่ะพี่หมอค่ะพี่หมอเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์และฮอร์โมนของเราไปแล้วเมื่อกี้พี่หมอยกตัวอย่างดีมากบอกว่าผู้หญิงถ้าเป็นช่วงประจำเดือนเนี่ยอารมณ์ก็จะแปรปรวนก็คือขึ้นอยู่กับฮอร์โมนด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยมาอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับร่างกายบ้างพี่หมอขาว่านอกจากเกี่ยวกับอารมณ์ของเราแล้วเนี่ยในแง่ของรูปร่างร่างกายเนี่ยฮอร์โมนมีอิทธิพลอย่างไรบ้างคะพี่หมอ
ฮอร์โมนเพศเนี่ยจะเริ่มมีผลช่วงไหนเราต้องนึกก่อนเอ่อสำหรับคนทั่วไปเนี่ยก็ช่วงที่เด็กเปลี่ยน transition เป็นวัยรุ่นถูกไหมล่ะครับที่อ่าส่วนใหญ่ช่วงเนี้ยฮอร์โมนเพศก็จะเริ่มเริ่มเริ่มเยอะแล้วเริ่มเริ่มนึกถึงฮอร์โมนวัยวาวุ่น
อ่าค่ะ ครับ
<laughs> ฮอร์โมนเนี่ยจะเริ่มมาช่วงนี้แหละ
เออ
อ่าทีเนี้ยเด็กผู้ชายอย่างเงี้ยครับผมก็จะเริ่มอ่าเริ่มมีกล้ามเนื้อแล้วเริ่มจะเริ่มมีกล้ามเนื้อช่วงนี้เริ่มมีหนวดเริ่มเสียงแตกเริ่มตัวใหญ่ขึ้นอ่า
ค่ะ อืม
เริ่มเลือดร้อนขึ้นก็ช่วงนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ส่วนพวกเด็กหญิงทั้งหลายกลายเป็นนางสาวเนี่ยก็จะเริ่มมีประจำเดือนมาแน่นอนใช่ไหมครับผมแล้วก็จะมี อืมหน้าอกก็จะเริ่มมีสะโพกเริ่มหายเอ่อหน้าอาจจะเริ่มมีมีสิวบ้างเหมือนกันแต่ว่าโดยโดยรวมแล้วก็จะเริ่มเริ่มโตเป็นวัยรุ่นนะครับผมใช่ทั้งสองทั้งสองเพศเลย
อืมค่ะ ก็จริงนะครับเพราะแต่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนก็เลยตกใจว่าเฮ้ยทำไมอยู่ๆวันหนึ่งเรามีหนวดขึ้นเรามีลูกกระเดือกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นแต่พอได้มาศึกษาเรื่องฮอร์โมนก็เข้าใจขึ้นทีนี้พี่หมอพูดถึงตอนวัยรุ่นไปแล้วอยากรู้ว่าแล้วตอนโตขึ้นนะคะนอกจากวัยรุ่นแบบเข้าสู่วัยทำงานวัยกลางคนละ
อืม อ่า อืม
ฮอร์โมนมีอิทธิพลอย่างไรบ้างคะ
โอ้ทั้งชีวิตเลยครับจริงๆตั้งแต่เกิดจนตายนั่นแหละครับ
ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ยิ่งจะสังเกตว่าถ้าเกิดคนคนอาจจะเริ่มสูงอายุหน่อยเนาะเริ่มเริ่มไม่ค่อยฮอร์โมนอาจจะไม่ได้ไม่ได้เท่าตอนหนุ่มๆแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มเออเริ่มลงพุงนะครับยิ่งผู้ชายเนี่ยจะเริ่มลงพุงอ้วนเปะอะไรอย่างนี้แล้วบางคนก็จะเริ่มไม่มีแรงที่จะทำอะไรเลยความต้องการทางเพศก็ลดลงแต่ก็จะอาอาจจะอารมณ์เย็นลงด้วยอะไรอย่างนี้ก็ผลของฮอร์โมนก็จะไม่ค่อยเท่าเดิมครับอันนี้ก็คือชัดเจนว่าผล
<laughs> ค่ะ อื ม ค่ะ
ที่เคยได้เนี่ยพวกพวกกล้ามเนื้อต่างๆมันก็หายไปมันก็ลดลงส่วนเพศหญิงเนี่ยพอเริ่มหมดประจำเดือนปุ๊บเอ่อเรื่องอารมณ์อาจจะไม่ได้สวิงเท่าตอนที่ประจำเดือนมาทุกเดือนนะครับผมแต่ว่าเอ่อเรื่องกระดูกเนี่ยก็จะมีปัญหาเพราะว่าพอหมดหมดประจำเดือนแล้ววิตามินดีอะไรก็ลดลงกระดูกก็จะเริ่มเริ่มพรุนได้เหมือนกันครับผม
อืม ค่ะ อืมค่ะก็ว่าเหมือนกันคือนี่ก็สงสัยเหมือนกันเพราะตอนเด็กเนี่ยมากินอะไรก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่อ้วนเลยคือสามารถกินทุกอย่างได้หมดเลยแต่พอโตขึ้นทานเค้กไปสองก้อนต่อวันอะไรอย่างเงี้ยพี่หมอคือ
อืม สองก้อนต่อวันเลยเหรอครับลูกมา
อาจอาจจะดูเยอะในสายตาคนอื่นนะคะแต่ว่าเออเป็นเรื่องปกติแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยกินเท่ากับตอนวัยรุ่นแต่ว่าร่างกายเนี่ยมันเริ่มแบบเริ่มเริ่มน้ำหนักขึ้นเริ่มอะไรแล้วก็พี่หมอคิดว่าเป็นเรื่องของฮอร์โมนโดยเฉพาะเลยไหมคะ
ตรวจฮอร์โมนก็ดีนะครับตรวจฮอร์โมนก็ดีเหมือนกันแต่ว่ามันก็มีผลด้านอื่นอยู่ด้วยแหละครับผมจริงๆเรื่องพฤติกรรมเนี่ยสำคัญที่สุดแล้วแหละผมว่านะฮอร์โมนฮอร์โมนจะมากจะน้อย
ครับ อืม ค่ะ <laughs>
เอ่อถ้าเกิดไม่ออกกำลังกายเลยไม่คุมอาหารเลยมันก็คงเราคงคาดหวังอะไรมากไม่ได้นะครับผมแล้วก็นอกจากเอ่อพฤติกรรมเนี่ยยังมีเรื่องกรรมพันธุ์ด้วยซึ่งหลายๆคนอาจจะมองข้ามไปแต่จริงๆก็เป็นเป็นเป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งเลย
อ่า อื ม ค่ะ ก็ยิ่งถามไปยิ่งเหมือนตอกย้ำตัวเองเนาะพี่หมอตัวหนูเนี่ยเอาเมื่อกี้เราพูดถึงผู้ชายผู้หญิงไปแล้วทีนี้หนูอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับคนข้ามเพศบ้างอย่างเช่น trans men อย่างเงี้ยค่ะพี่หมอหนูเคยมีเพื่อนที่เป็น
อืม
trans men ด้วยอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับการใช้ฮอร์โมนอย่างเงี้ยค่ะบางคนเนี่ยต้องบำบัดด้วยฮอร์โมนหรือว่าเสริมสร้างฮอร์โมนเข้าไปสำหรับคนข้ามเพศนะคะอยากรู้ว่าการใช้ฮอร์โมนเนี่ยมันช่วยได้จริงไหมแล้วแบบช่วยอย่างไรบ้างคะพี่หมอ
อืม อ๋อ อ่าถ้าสมมติ trans men เนี่ยก็คือเอ่อคนที่มีเพศกำเนิดเป็นหญิงนะแต่มีเพศสภาพเป็นชายแล้วเขาพยายามเปลี่ยนมาเป็นเพศชายอะนะครับผมซึ่งจริงๆร่างกายเขาอะไม่ได้ผลิตฮอร์โมนเหมือนเหมือนที่ร่างกายเพศชายทั่วไปเขาผลิตได้การที่จะมีฮอร์โมนมามาสร้างกล้ามเนื้ออยากให้เป็นตามเพศสภาพเนี่ยมันอาจจะ
ค่ะ อืมค่ะ อืม ค่ะ
ยากอันนี้เป็นกรณีที่ที่บอกว่าไม่ได้บอกว่าฮอร์โมนช่วยได้นะครับต้องบอกว่าต้องใช้เลยแหละต้องใช้ฮอร์โมนยังไงก็ต้องใช้
อื ม
แล้วคนในกลุ่มเนี้ยอ่าจริงๆถ้าที่ดูแลเนี่ยควรจะต้องเป็นทีมแพทย์ทีมเดียวกับทีมที่ผ่าตัดตั้งแต่แรกเลยทีมจิตแพทย์เดียวกันตั้งที่ปรึกษามาตั้งแต่แรกเลยเพราะว่าต้องดูแลต่อเนื่องนานนะครับผม
ค่ะ อื มน่าสนใจมากนะคะแล้วถ้าพูดถึงเรื่องเพศชายเพศหญิงอ่ะเราพูดเรื่องเพศไปแล้วทีนี้เราอยากพูดเรื่องเกี่ยวกับร่างกายโดยเฉพาะในกลุ่มของนักกีฬานี่หนูเป็นแบบว่าหนูเป็นแฟนแบบแฟนบอลแฟนวอลเลย์บอลหนูเห็นแบบนักกีฬาบางคนเนี่ยใช้พวกฮอร์โมนในการกระตุ้นกล้ามเนื้อของเองหรือว่าแบบเขาเรียกอะไรสร้างสมรรถภาพร่างกายอย่างเงี้ยค่ะอยากรู้ว่ามันมีผลกระทบ
อืม อืม อ่า
แบบแค่ไหนครับพี่หมอบางคนรู้สึกว่าใช้เยอะจนบางทีโดนแบนจากการเล่นกีฬาไปเลยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าใช้แบบใช้เยอะมาก
อ่าใช่ผมเข้าใจว่าน่าจะน่าจะห้ามเนาะฮอร์โมนเขาน่าน่าจะถูกห้ามเพราะว่าก็จริงๆก็จะเป็นการเสริมสร้างร่างกายในแบบที่เอ่อ
ค่ะ
มันเหนือธรรมชาตินะครับผมคนคนก็จะไม่
อืม
ไม่แฟร์กับนักกีฬาคนอื่นแล้วกัน
ค่ะ
ทีนี้วงการที่เห็นได้ได้ค่อนข้างเยอะอีกวงการหนึงก็คือฟิตเนสนะครับผมคือเทรนเนอร์หลายๆท่านก็ก็เอามาใช้ทีนี้ผลกระทบต่อร่างกายเนี่ยมันจะมีบางมุมมองที่อาจจะต้องคิดไปมากกว่าเฉพาะตัวฮอร์โมนอย่างเดียวอาจจะต้องคิดถึงกายวิภาคอื่นๆด้วยซึ่งแพทย์เป็นคนสั่งอีกทีเพื่อความมั่นใจเนี่ยฮอร์โมนเนี่ยพอใช้ไปนานๆอ่ะตอนเนี้ย
อ๋อ อืม ค่ะ
เราอ่ะยังไม่ค่อยมีหลักฐานทางวิชาการเท่าไหร่ว่ามันจะว่ามันจะมีผลกระทบอะไรรุนแรงขนาดไหนหลายๆคนก็กังวลเรื่องเอ่อถ้าเกิด ฮอร์โมนมันสูงผิดปกติไปนานๆเงี้ยก็เขาจะกังวลเรื่องมะเร็งต่อมลูกหมากหรือกลุ่มมะเร็งอื่นๆที่อาจจะเกี่ยวกับเพศชายได้เงี้ยครับผมถ้าอยู่ในระดับปกติเนี่ยถ้าใช้ฮอร์โมนและอยู่ในระดับปกติโดยที่มีแพทย์เป็นคนดูแลเนี่ยผมไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับดูได้ทำได้ครับ
อืม แปลว่าการที่เราจะ take ฮอร์โมนไม่ว่าจะเป็นร่างกายทางเพศอะไรต่างๆเนี่ย แน่นอนต้องดูแลให้เหมาะสมและที่สำคัญต้องมีแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยจะดีกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับต้องมีแพทย์ดูแลนะครับเรื่องฮอร์โมนค่อนข้างอ่าอันตรายเหมือนกัน
งั้นก็ขายของแล้วกันนะคะ Jin Wellness Siam Paragon ค่ะเผื่อจะได้มีคุณคุณหมอมาช่วยดูแลใช่ไหมคะ
ครับผมยินดีครับ